สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่และพนักงานเทศบาลนครแม่สอด มูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำบันทึกเทปสัมภาษณ์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดในการดำเนินการเรื่องบริหารจัดการน้ำในเขตเทศบาลเพื่อการก้าวสู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ชาวไทยเชื้อสายจีนพื้นที่อำเภอแม่สอดรวมไหว้เจ้าเพิ่มความเป็นสิริมงคลในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2558 ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเดินทางมามอบนโยบายแก่คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก มอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่และพนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยมีดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรี นายกันกันนิน นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอด คณะผู้บริหาร คณะครู โรงเรียนในสังกัดเทศบาล เข้ารับฟังการมอบนโยบายอย่างพร้อมเพรียงกว่า 600 คน ซึ่งในการมอบนโยบายครั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เน้นย้ำการขับเคลื่อนการทำงานเพื่อรองรับการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยเฉพาะการสร้างคนเพื่อรองรับการขยายตัวในด้านต่างๆ ในบทบาทของครูอาจารย์ การอบรมสั่งสอนนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาล โดยเฉพาะเรื่องภาษาให้นักเรียนมีพื้นฐานทางด้านภาษาให้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาพม่า ซึ่งเป็นการรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคต การสถาปนาบ้านพี่เมืองน้อง Sister City ตามที่คณะรัฐบาลได้ประกาศเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งนโยบายด้านการดูแลภาคสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างงาน การสาธารณสุข สาธารณูปโภคต่างๆ รวมถึงช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ใกล้ชิดของทั้งสองเมืองให้เพิ่มมากขึ้น เป็นส่วนสำคัญในการขยายตัวทางการค้าชายแดน ลงทุนทั้งสองพื้นที่ และจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศในภาพรวม ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้กล่าวถึงการรองรับการทำงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ซึ่งจังหวัดตากถือว่าเป็นโมเดลที่รัฐบาลได้ประกาศเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจนำร่องก่อน 5 จังหวัด และสำหรับเทศบาลนครแม่สอดในฐานะเจ้าของพื้นที่มีความพร้อมที่จะพัฒนาเป็นเขตปกครองพิเศษนครแม่สอดเพื่อรองรับด้านสังคมการดูแลประชาชนในพื้นที่ไปพร้อมๆกันกับการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากภายใต้การดูแลของรัฐบาลและผู้ว่าราชการจังหวัดตากโดยมุ่งเน้นความกินดีอยู่ดีของประชาชนในพื้นที่เป็นอันดับแรกในด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาถนนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเทศบาลนครแม่สอดพร้อมที่จะดูแลประชาชนและก้าวสู่การปกครองรูปแบบพิเศษนครแม่สอดให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสู่ประชาชน มูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำเข้าสัมภาษณ์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดในด้านการบริหารจัดการเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่เทศบาลนครแม่สอดมูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำเข้าบันทึกเทปสัมภาษณ์ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดในการดำเนินเรื่องบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดเพื่อความก้าวหน้าสู่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากโดยมีหัวข้อในการสัมภาษณ์เกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่สำคัญเกี่ยวกับเทศบาลนครแม่สอดคือปัญหาการเกิดน้ำท่วมความเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติของพื้นที่อำเภอแม่สอดหากเกิดภัยพิบัติประชาชนชาวอำเภอแม่สอดควรเตรียมการรับมือป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างไรเมื่อเกิดภัยพิบัติมีการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการต่างๆอย่างไรและเทศบาลนครแม่สอดมีการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติอย่างไรบ้างมีความยากลำบากหรือติดปัญหาส่วนใดหรือไม่ในส่วนของการเปิดเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากที่ได้ประสานงานหน่วยงานหลายหน่วยงานได้พบปัญหาหรืออุปสรรคอย่างไรบ้างดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ได้กล่าวถึงระบบการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดว่าสำหรับพื้นที่อำเภอแม่สอดเคยประสบปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมในปี 2556 ที่ผ่านมาได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากสำหรับการประสานงานหน่วยงานราชการอื่นๆเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือปัญหาน้ำท่วมได้มีการวางแผนร่วมกันโดยการประชุมก่อนถึงฤดูน้ำหลากการประชุมจะเป็นการประชุมร่วมกันระหว่างนายอำเภอแม่สอดหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงเทศบาลนครแม่สอดและองค์การบริหารส่วนตำบลใกล้เคียงเป็นการประชุมเตรียมความพร้อมทั้งการเตือนภัยการรับมือของแต่ละท้องถิ่นโดยมีแผนป้องกันและการจัดการภัยพิบัติร่วมกันและสำหรับการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากได้กล่าวถึงด้านการค้าแรงงานการส่งออกเศรษฐกิจยังคงติดขาดการประสานงานระหว่างหน่วยงานราชการและขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มีการจัดตั้งศูนย์ One Stop Service OSS ขึ้นมา ที่สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยมีหน่วยงานราชการต่างๆ เข้ามาให้บริการกับประชาชน และบรรดานักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยเน้นด้านเศรษฐกิจให้เป็นส่วนของราชการ คือมีรัฐบาลเป็นผู้ดูแล และเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2558 ได้มีการสถาปนาบ้านพี่เมืองน้อง Sister City แม่สอดเมียวดี เพื่อให้การดูแลเรื่องของสังคมวัฒนธรรมให้สอดคล้องกัน และการเดินหน้าไปพร้อมๆกัน กับการขยายตัวด้านเศรษฐกิจ โดยจะมีส่วนของการศึกษา การสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา และปัญหาขยะ ซึ่งหากดูแลหรือไม่เตรียมการรับมือไว้ก่อน จะทำให้เกิดปัญหาการขยายตัวของเขตพัฒนาเศรษฐกิจแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเทศบาลนครแม่สอดในฐานะเจ้าของพื้นที่ต้องเตรียมรับมือวางแผนการขยายตัวของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยมีความพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด เพื่อการรับรองการดูแลภาคสังคม คุณภาพชีวิต และการศึกษาของคนในพื้นที่ ให้สอดคล้องและควบคู่กันไป กับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก และสิ่งสำคัญที่สุดของการพัฒนาคือความสามัคคี และความร่วมมือของทุกฝ่ายในการพัฒนาพื้นที่ คณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบายของนายกเทศมนตรีค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมด้านสวัสดิการสังคม และสาธารณูปโภค และคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอด ด้านการติดตามนโยบายนายกเทศมนตรี โดยนัดประชุมครั้งที่ 2 ซึ่งมีนายวสุธรบุญมาก ประธานคณะกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการ ผู้อำนวยการกองงาน เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุม ระเบียบวาระการประชุมทั้งหมด 5 วาระประกอบด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องการจัดตั้งคณะกรรมการสามัญประจำสภาเทศบาลนครแม่สอด โดยแบ่งออกเป็น 6 ด้านประกอบด้วย คณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมสภา คณะกรรมการแปรญัตติ คณะกรรมการด้านการศึกษา คณะกรรมการด้านสวัสดิการสังคมและสาธารณูปโภค คณะกรรมการด้านกีฬาและการท่องเที่ยว และคณะกรรมการติดตามนโยบายนายกเทศมนตรี โดยทั้ง 6 ด้านจะมีคณะกรรมการกลุ่มละ 6 คน เพื่อการขับเคลื่อนการทำงาน และการแต่งตั้งคณะกรรมการวิสามัญประจำสภาเทศบาล โดยแบ่งออกเป็น 6 ด้านเช่นกันประกอบด้วย คณะกรรมการด้านการศึกษา คณะกรรมการด้านวัฒนธรรม คณะกรรมการด้านการลงทุน คณะกรรมการด้านการปกครอง คณะกรรมการด้านสังคม และคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจ ทั้ง 6 ด้านมีคณะกรรมการด้านละ 4 คน สำหรับการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อติดตามงานโครงการด้านการของงบประมาณ ปี 2556 และ 2557 รวมไปถึงการติดตามงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2558 ด้วยเช่นกัน ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และชมรมผู้สูงอายุตำบลแม่ปะ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัยประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ กลุ่มงานสาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพให้กับชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดณที่ทำการชมรมผู้สูงอายุวัดมณีไพศาลอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดเป็นประธานการประชุมครั้งนี้การประชุมประจำเดือนของชมรมผู้สูงอายุจัดขึ้นเพื่อร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนรวมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจรวมไปถึงการร่วมทำกิจกรรมนันทนาการการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกด้วยกันทางด้านตำบลแม่ปะที่โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะชมรมผู้สูงอายุตำบลแม่ปะร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสมาชิกชมรมผู้สูงอายุตำบลแม่ปะวันนี้ได้มีกิจกรรมการเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนกิจกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุกิจกรรมนันทนาการการร่วมพบปะสังสรรค์เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับต่อไป ที่ศาลเจ้าจีนอำเภอแม่สอดคึกคักไปด้วยบรรดาชาวไทยเชื้อสายจีนที่เดินทางมาประกอบพิธีไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ ที่ศาลเจ้าปุงเท่ากงมากแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากเดินทางมาประกอบพิธีไหว้เจ้าเนื่องในวันตรุษจีนประจำปี 2558 เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งส่วนมากในปีนี้เน้นความประหยัดโดยยึดหลักขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวจีนการไหว้ซาแซได้แก่หมูสามชั้นต้มไก่เป็ดปรับเปลี่ยนเป็นชนิดอื่นได้หรือมากกว่านั้นจนรวมเป็นเนื้อสัตว์ 5 ชนิดพร้อมด้วยเหล้าน้ำชากระดาษเงินกระดาษทองซึ่งในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2558 นี้คนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนเรียกว่าวันไหว้ซึ่งในวันไหว้จะมีการไหว้ 3 ครั้งตอนเช้ามืดจะเป็นการไหว้ไปเล่าเอียะการไหว้เทพเจ้าต่างๆตอนสายเป็นการไหว้ไปเป้บอคือการไหว้บรรพบุรุษพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูตามคติของคนจีนซึ่งการไหว้นี้จะไม่ทำเกินเที่ยงคืนเรื่องไหว้จะประกอบด้วยซาแซอาหารคาวหวานส่วนมากจะทำตามผู้ที่ล่วงลับเคยชอบรวมทั้งการเผากระดาษเงินกระดาษทองเสื้อผ้ากระดาษเพื่ออุทิศแก่ผู้ล่วงลับจากนั้นญาติพี่น้องจะมารวมกันรับประทานอาหารที่เซ่นไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลและถือเป็นเวลาที่ครอบครัววงตระกูลได้รวมตัวกันมากที่สุดจากนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนอั่งเปาหลังจากการรับประทานอาหารแล้วตอนบ่ายเป็นการไหว้ไปหอเฮียตี การไหว้ผีพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เครื่องไหว้จะเป็นพวกขนมเข่ง ขนมเทียน เผือกเชื่อมน้ำตาล กระดาษเงินกระดาษทอง พร้อมทั้งการจุดประทัด เพื่อไล่สิ่งชั่วร้าย และเพิ่มความเป็นสิริมงคล ในวันขึ้นปีใหม่หรือวันเที่ยว วันถือ คือวันที่1ของเดือนที่1ของปีซิวอีก วันนี้ชาวจีนจะถือขนบธรรมเนียมโบราณที่ยังปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน คือไปเจีย การไหว้ขอพรและอวยพรจากผู้ใหญ่ และผู้ที่เคารพรัก โดยนำส้มสีทองไปมอบให้ เหตุผลที่ให้ส้ม ก็เพราะออกเสียงภาษาจีนแต้จิ๋วว่ากา ซึ่งพ้องกับคำว่าทอง เพราะฉะนั้นการให้ส้มจึงเหมือนนำโชคดีไปให้ โดยการมอบส้ม4ผลห่อด้วยผ้าเช็ดหน้าของผู้ชาย เหตุผลที่เรียกวันนี้ว่าวันถือคือ เป็นวันที่ชาวจีนถือว่าเป็นสิริมงคล งดการทำบาป โดยจะถือคติบางอย่างเช่น ไม่พูดจาสิ่งไม่ดีต่อกัน ไม่ทวงหนี้กัน ไม่จับไม้กวาด แต่งกายด้วยเสื้อผ้าใหม่ และออกเที่ยวอวยพร พักผ่อนนอกบ้านเป็นต้น หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณ นาแก้ว ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ